Good morning เนาะสบายดีสบายดีเนาะชาว YouTube เนาะสบายดีตอนเช้าเนาะมื้อนี้แม่นบ่าวฮีโร่ลุกมาแต่ดึกเนาะลุกมาแต่เช้ามาเกี่ยวข้าวเนาะมาเกี่ยวข้าวในทุ่งนี่เหลืองสุกเหลืองเบิดเลยพี่น้องเอ้ยนี่มันถ่าแต่พายุถ่าถ่าถ่าแล้วบัดนี้เขาว่าพายุสิเบิดวันที่สิบเอ็ดแล้วก็มาเกี่ยวแต่ว่าวันที่สิบเอ็ดก็ยังบ่เบิดหมู่บ้านก็ยังตกอยู่เนาะเดี๋ยวสิให้พี่ให้น้องเงินเบิ่งให้หน้าบ่อนที่ว่าเกี่ยวแน่นี่นี่เนาะอันนี้แม่นให้หน้าที่บ่อนบ่าวฮีโร่เอามาเกี่ยวมื้อเช้านี่เนาะเกี่ยวได้ส่ำนี้แหละมื้อเช้านี่นะเนาะเกี่ยวบ่ได้หลายเนาะมันถ่าพายุถ่าต่อบ่ถ่าถ่าต่อบ่ถ่าก็เลยอั่นข้าวมันก็ก้อยเบิดเลยเนาะคันสิจ้างก็บ่มีเงินจ้าง <coughs> อันนี้แม่นบ่อนเกี่ยวเมื่อวานนี้แม่นบ่อนเกี่ยวมื้อเช้านี้ให้สุกให้บ่สุกให้โตยังยายลักมองอยู่หากระถอกหากระมานี่ก็มีนี่เนาะเริ่มเกี่ยวได้เริ่มเกี่ยวได้สามสามสามมื้อนี้เนาะพี่น้องได้สามมื้อนี้โตเกี่ยวแล้วนี่ก็แม่นนี่เป็นนาให้น้อยดอกตัวนี้เป็นนาให้น้อยนะตัวนี้เนาะยาวไปจนฮอดพู้นละพู้นเนาะเกี่ยวได้สามมื้อเลยเพราะว่าเกี่ยวอยู่จนโจ๊ะๆย่อนๆอยู่เพราะว่าย่านพายุของข่าวว่าพายุเข้าเนาะก็เลยเกี่ยวไปมื้อละไร่สองไร่เนาะอันนี้สิเป็นนาให้ใหญ่เด้อพี่น้องเด้อนี่อ่าบ่าวฮีโร่เกี่ยวข้าวก่อนมาแล้วสิถ่ายพี่น้องเบิ่งเนาะแต่ว่าคันสิอันนั้นมันผัดบ่มีค่าตั้งกล้องเนาะก็เลยบ่ได้เกี่ยวให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะเกี่ยวข้าวผู้เดียวพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาล่ะพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็เป็นเวลาแบบว่าแปดโมงยังเจ็ดโมงปลายเลยเนาะ สิได้ขึ้นกินข้าวก่อนมานี่ขึ้นกินข้าวแล้วจังสิลงมาเกี่ยวอีกจักเล็กจักหน่อยแล้วก็ ไปโรงเรียนเนาะ ไปโรงเรียนต่อยังสิได้ไปสอนเพราะว่ามีชั่วโมงสอนตอนเก้าโมงเด้ เนาะ มีชั่วโมงสอนตอนเก้าโมงแล้วบัดนี้เขาน้องออกมาส่งข้าว เขาน้องออกมาส่งข้าวแล้วก็ขึ้นไปกินข้าวก่อนแล้วก็ลงมาเกี่ยวต่อบัดนี้ <coughs> ไปกินเขา จะเขายังมา กุ๊ก ครับผม อันนี้ก็แม่นเนาะ <coughs> บรรยากาศตอนเช้ายังครึ้มผ้าครึ้มพ้นอยู่พี่น้องเลย เลย ท้องฟ้าก็ได้ ยังครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่ เที่ยง
ลูกออกมาลูก
ยังได้ยังมากิน
มา มา
ได้ หลายอย่าง
เด็กส่งขาวด้วยเลยพี่น้องนี่ <laughs> ปก
แรกคือได้ส่งเขา
ส่งแต่เขาได้บ่ได้ส่งของกินได้
<laughs> เด็กส่งขาวส่งของกินเออก็โอ้ยขึ้นเนี่ย
มา
อ่าเบิ่งนำกันพี่น้องนี่
ลำไดกันแน่แผ่นหนึ่ง
ของอยู่ของกิน อ๋อ
ใช่ใช่
ขัวหมูต้มปลาแจ่วอ่อมผัก
หัวใจ
เออขัวหัวใจเนาะ
เชื่อพี่กุ๊กกูเอง
<laughs> เอากินข้าวก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
เนี่ยปุ๊บ
ขามกันเด้อพี่น้อง
บ่พอตีน้ำนะ โอ้โหน้ำ